สวัสดีค่ะ พิงพิมพ์ค่ะ จากรายการดอกฟ้ากระช่างเบิ้มค่ะ และตอนนี้นะคะ พิมก็อยู่ที่ร้านซุปเปอร์ทูค่ะ ที่ตลาดคลองถมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ พิมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปทำความรู้จักกับคุณแชมป์เจ้าของร้านกันค่ะ คือแอบกระซิบนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีขายครบจบทุกวงจรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ hand tool เครื่องมือช่าง เครื่องมือไร้สายค่ะ รวมไปถึงเครื่องมือใช้แบบแบตเตอรี่ลิเธียมอีกด้วยค่ะ และร้านนี้นะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจเข้าไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่พี่แชมป์ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับสวัสดีครับ
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณแชมป์ค่ะ เจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อย ช่วยแนะนำตัวให้กับแฟนๆรายการหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับผมแชมป์นะครับซูเปอร์ทูบริษัทเครื่องมือร่ำรวยจำกัดครับ
อืมพี่แชมป์คะช่วยเล่าถึงความเป็นมาค่ะ ในการเปิดร้านซุปเปอร์ทูให้กับแฟนๆรายการหน่อยค่ะ
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านนู้นดีกว่านะครับ
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพี่แชมป์นะคะ เจ้าของร้านเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวให้พี่แชมป์นะคะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้กับแฟนๆรายการอีกรอบค่ะ
ครับ ครับสวัสดีนะครับผมแชมป์นะครับซูเปอร์ทูบริษัทเครื่องมือร่ำรวยจำกัดครับ
ค่ะ อืม
เป็นประธานกรรมการครับผม
ค่ะพี่แชมป์คะช่วยเล่าถึงความเป็นมาของร้านซุปเปอร์ทูให้กับแฟนๆรายการหน่อยได้ไหมคะว่าเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับก็ ซูเปอร์ทู เครื่องมือร่ำรวยเนี่ยครับเปิดมาตั้งแต่ ปี59ครับ นะฮะแล้วก็ความเป็นมาจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นธุรกิจของที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ที่บ้านเปิดเครื่องมือช่างก่อสร้างมา 40-50 ปีแล้วครับ
โอ้
ครับแล้วก็
เรียกได้ว่ายาวนานมากค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ผมเองก็ตั้งแต่เด็กก็ได้มาช่วยที่ร้านที่บ้านจนแบบ อยู่กับ เครื่องมือช่างมา30กว่าปี เลยมีความชำนาญได้รู้เกี่ยวกับเทคนิคได้รู้เกี่ยวกับตัวสินค้าจนรู้สึกว่าอยากจะเปิดร้านเครื่องมือช่าง
อืม
แล้วก็ต้องเท้าความไปนิดนึงครับว่า
ค่ะ
สมัยก่อนถ้า คิดถึงเครื่องมือช่างก็ต้องเป็นคลองถมครับเพราะจะเป็นแหล่งเครื่องมือที่ใหญ่ที่สุดที่ทุกคนรู้จักต่างจังหวัดหรือกรุงเทพก็ต้องมาที่แหล่งนี้
แหล่งรวม
นะครับเมื่อก่อนคนเยอะมาก
อืม
คนเดินกันพลุกพล่านลูกค้าเยอะอะไรเงี้ยฮะแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่ามันน้อยลงไปครับก็เลย มีความตั้งใจว่าเฮ้ยทำไมถึงน้อย
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่า เรื่องของ ร้านอาจจะมาซื้อเจอสินค้าที่ ไม่ได้ตรงกับที่ซื้อหรือว่า
อืม
โดนคนอื่นหลอกหรือว่าซื้อแล้วเจอของปลอมอะไรเงี้ยครับคิดว่าเฮ้ยจะทำไงดีแล้วหลังๆเนี่ยก็ ลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะ ไปทาง modern trade ทางห้างเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเปิดเป็นแบบลักษณะห้างเลยดีกว่าเพราะคลองถมไม่มีก็มาเลือกซื้อง่ายๆแล้วก็เดินสะดวกสบายจับต้องสินค้าได้นะครับแล้วก็ราคาดีๆอะไรเงี้ยฮะ
อืม รัก
ให้อยู่ในแหล่งแล้วก็ดึงลูกค้าที่ดึงคนที่มาคลองถมเนี่ยให้กลับมาคลองถมได้ เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ
เรียกได้ว่าเหมือนที่ร้านซูเปอร์ทูเนี่ยค่ะก็คือมีครบจบทุกวงจรเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะพิมพ์แอบเห็นว่าชั้นสองค่ะ
ก็ ฮะ ครับ
ใหญ่มากเลยนะคะพี่แชมป์
ฮะ ก็คือพยายามให้ครบแล้วก็ให้ลูกค้ามาเลือกซื้อสินค้า ได้ครบถ้วนได้ง่ายๆจับต้องได้อย่างที่บอกไปสักครู่นี้
ค่ะ อืม
คือสะดวกสบายไม่ใช่ว่าเล็กๆแล้วก็มาจะจับจะเปิด ต้องแกะกล่องต้องมาซื้อไหมไม่ซื้ออะไรอย่างนี้แต่ของผมเนี่ยเลือกจับได้เลยแล้วก็เลือกซื้อสินค้าง่ายๆครับในราคาที่ดีๆครับผม
อืม ค่ะ อืม
อยู่ในแหล่ง
อย่างนี้พี่แชมป์คลุกคลีกับเครื่องมือช่างเนี่ยมานานกว่า30ปีก็เรียกได้ว่ามีความเชี่ยวชาญถูกไหมคะ
ครับ ครับ
อย่างนี้ช่วยแนะนำแบรนด์แล้วก็สินค้าที่แบบได้รับความนิยมให้กับแฟนๆรายการหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ ได้ครับก็ ของผมเนี่ยฮะซูเปอร์ทูผมเป็นคนสั่งสินค้าเองผมเลือกคัดสินค้าที่ดีมีคุณภาพเป็นแบรนด์ที่มีการันตีคุณภาพจากต่างประเทศนะฮะเรื่องของสินค้ามีอะไหล่บริการมี accessory อุปกรณ์เสริมขายนะครับแล้วก็ดูแลลูกหลังการขายอย่างดีมีการรับประกันที่ดีผมเน้นสินค้าที่ ดีมาขายให้กับลูกค้าครับให้ลูกค้ามั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพของสินค้าที่ผมเอามาขายนะครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าแบรนด์แนวหน้าอย่างเช่น ไมต้าบอชนะครับและที่มาแรงตอนนี้ก็เป็นแบรนด์โทโทอย่างเช่นแบรนด์โทโทเนี่ยครับผมมั่นใจในสินค้าของแบรนด์โทโทมากครับเพราะว่าเรื่องของคุณภาพของสินค้ารูปลักษณ์ของสินค้าแล้วก็อะไหล่บริการอุปกรณ์เสริมนะฮะแล้วที่สำคัญคือบริการหลังการขายครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สินค้าก็หลากหลายราคาไม่แพงตอนนี้มาแรงมากครับแล้วก็ส่วนหนึ่งต้องขอขอบคุณทาง คู่ค้านะครับแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะฮะที่สนับสนุนทางซูเปอร์ทูครับได้มียอดขายเพิ่มมากขึ้นในจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ อืม พี่แชมป์คะแล้วอย่างลูกค้าที่แบบสนใจพวกเครื่องมือช่างต่างๆอย่างเงี้ยค่ะสมมติถ้าอยากมาที่ร้านซูเปอร์ทูเนี่ยค่ะสามารถเดินทางได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ ฮะ ก็ สะดวกสบายครับร้านเรา อยู่ ระหว่างสถานีรถไฟฟ้า2สถานีนะครับ
ค่ะ
สถานีสามยอดแล้วก็สถานี วัดมังกรนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่มา รถโดยสารก็ไม่ต้องห่วงของผมนี่รถเมล์มีทุกสายรถ แล้วก็รถมารถส่วนตัวผมก็มีที่จอดรถให้กับทางลูกค้าไว้บริการด้วยครับ
มีบริการที่จอดรถให้ด้วย
ครับผมสะดวกสบายในการจอดรถด้วยครับ
ค่ะ แล้วอย่างเวลาเปิดปิดทำการนะคะ
ครับ ร้านผมเปิด 8 โมงเช้านะครับจนถึง 5 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์ทุกวันครับแต่เฉพาะวันเสาร์ผมเปิดบริการให้กับลูกค้าจนถึง 2 ทุ่มเลยครับ
เรียกได้ว่าเปิดทุกวันทำการเลยนะคะ
ครับใช่ฮะ
พี่แชมป์คะแล้วสำหรับลูกค้าแฟนๆรายการอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าสนใจเครื่องมือช่างที่ร้านซุปเปอร์ทูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ไม่สะดวกเดินทางมาเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ช่องทางแรกคือทางโทรศัพท์นะครับ ผมมีส่งทั่วประเทศนะครับส่งทาง ถ้าไม่ว่าจะเป็น Kerry SCG นะครับ Express นะครับหรือว่าจะทางขนส่งเอกชนก็มีนะครับแล้วก็ทางออนไลน์ก็จะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ ทางนี้นะครับ www.supertwo.co.th นะครับทาง Facebook นะครับทาง IG ทาง Line แอดนะครับเรามีครบหมดเลยครับเดี๋ยวดูทาง ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ Super 2นะครับ ขอฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผม
แล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่แชมป์มากๆนะคะที่ให้คำแนะนำดีๆกับแฟนรายการค่ะรวมถึงพิมพ์ด้วยซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการดอกฟ้ากระช่างเบิ้มนะคะก็มีกระเช้าค่ะมามอบให้พี่แชมป์ด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ซุปเปอร์ทู เฮงเฮงเฮง รวยรวย เทพเทวารักษ์ที่กำลังมองพวกข้าพเจ้าอยู่ ขอให้ท่านทรงเมตตาประทานพรเจ้าของกิจการ พร้อมด้วยทุกท่านที่กำลังอธิษฐานจิตสิ่งใด ขอจงเกิดเป็นมรรคเป็นผลรวยทันใจรวยทันจิตรวยทันเหตุการณ์ สาธุสาธุสาธุ รวยด้วยเก่งด้วยขยันด้วยสวยด้วยหล่อด้วย และร่างกายแข็งแรงถ้าเนี่ยอย่างเจ้าสัวแชมป์เนี่ยถือว่าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วม เป็นอะไรหัวใจในการเดินดำเนินชีวิตทุก
วันนี้เป็นวันดีนะครับ ก็ขอบคุณ เฮียทุกท่านพี่ๆคุณป้าคุณน้าทุกคนนะครับที่มาในวันนี้ก็ตอนนี้จะได้เลิกงามยามดีนะครับ ก็ขอตัดริบบิ้นนะฮะ ของบริษัทเครื่องมือร่ำรวยจำกัดซุปเปอร์ทูนะครับ